สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผมมาแล้วนะเย้ วันนี้ผมจะมารีวิว ultraman ginga strium ถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวผมให้ดูใกล้ๆอะ เนี่ยเดี๋ยวมันจะแตกต่าง ultraman ginga มากเลยอะ ginga strium ultraman ginga ธรรมดานี่มันจะแตกต่างกันนะฮะผมจะให้ดูนี่กิงกะที่ผมเคยรีวิวไปแล้ว ดูความแตกต่างนะความแตกต่างมันก็คือ ตรงนี้มัน จะเพิ่มจุดมาส่วนมันจะไม่มีจุด แล้วตรงนี้มันก็จะมีตรงนี้ไหลๆด้วย จะมีตรงนี้ด้วยฮะ ตรงนี้มันยังกะไม่มี แล้วหน้าแถวๆหน้าอกมันจะเปลี่ยนไป เห็นไหมนะครับ ตรงนี้แถวๆนี้จะเปลี่ยนไป ของ ไอ้นี่ของเซตอุลตร้าฮีโร่ 1ไอ้นี่ของเซตอุลตร้าฮีโร่ 2นะครับ ครับที่ได้ ก็ ผมจะให้ดูละ นี่มันจะสามารถขยับขาได้ไอ้สัตว์ขามันก็สามารถหักได้ด้วย นั่นแหละคือสิ่งที่ แตกต่าง มั้ง สามารถขยับแขนได้ที่ปกติมันจะน้ำมันปกติที่มันเป็นของตัวใหญ่ๆมันจะขยับขาได้แค่นี้ฮะแต่ว่านี้ มันขยับขาได้แบบนี้ได้เลย ชิ นั่นแหละครับ เราก็สามารถวิ่งได้นะเนาะ เหมือนตอนเราวิ่งจริงกันไหมฮะ มันก็จะวิ่ง I believe สงสัยมันต้องเป็นแบบนี้ใช่แล้วแป๊บหนึ่งนะ เชี่ย อ๋อI believe I can fly มาแล้วเดี๋ยว ปล่อยนะอุลตร้าแมนกู <laughs> อ่ะฮะคลิปนี้ต้องขอจบเพียงนี้อย่าลืมกดไลค์ให้ฮะบ๊ายบายครับผมครับ คลิปนี้อาจจะสั้นนะคะก็ขออภัยนะคลิปนี้ก็มารีวิวเกี่ยวกับกิงกะสโตเรียมแค่นั้นเองอะ เดี๋ยวผมจะว่าประวัติย่อๆที่ผมคิดขึ้นมาได้แล้วก็ที่ผมเคยดูคือตอนแรกมันจะมีข้อมูลของอุลตร้าแมนทาโร่ที่หรืออุลตร้าแมนอะไรที่มันสามารถใช้ของอุลตร้าแมนทาโร่ได้แล้วมันก็จะหมุนปุ๊บแล้วมันก็ใส่กิงกะสปาร์คมันเข้าไปปุ๊บพอเข้าปุ๊บแล้วมันก็มีร่างใหม่ออกมาเป็นกิงกะสโตเรียมนั่นเอง ผิดพลาดเป็นคนใดก็ขออภัยนะครับผมครับบ๊ายบาย